สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาเที่ยววัดบ้านไร่อำเภอบานด่านขุนทดนะคะ หรือวัดหลวงพ่อคูณนั่นเองค่ะเพื่อนๆใช้เวลาเดินชมสองชั่วโมงครึ่งนะคะ ที่วัดแห่งนี้อาคารภายในมีสี่ชั้นนะคะเพื่อนๆรวมชั้นใต้ดินด้วยก็คือห้าชั้นนั่นเอง เรามาถึงตอนบ่ายโมงนะคะเพื่อนๆอากาศร้อนมากๆแต่เข้าไปข้างในเย็นมากๆค่ะอันนี้เป็นภายนอกก่อนเข้าวัดนะคะ ก็จะมีอุโบสถนะคะ และก็จะมีพญานาคสิบเก้าเศียรอยู่ข้างหน้าซ้ายขวาเลยค่ะ เดินไปชมข้างในด้วยกันนะคะเพื่อนๆ แค่เห็นภายนอกก็สวยงามสะดุดตามากๆเลยค่ะ ช่วงบ่ายอากาศจะร้อนนิดหน่อยค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดินทางมาไกลก็ต้องคิดเที่ยวให้คุ้มนั่นเอง ขอบคุณทุกการติดตามในช่อง Renu วาไรตี้มาดามนอร์เวย์นะคะมองไปด้านข้างก็จะเห็นนะคะ พญานาคเก้าเศียรนะคะ อยู่กลางน้ำเลย สาวๆท่านใดที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงสามารถมาเที่ยวมาชมได้นะคะ เราก็จะเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ สาวๆท่านใดสะดวกถือร่มสะดวกใส่หมวกก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นครั้งที่สองของการมาเที่ยววัดบ้านไร่นะคะเดินชมไปเรื่อยๆค่ะ เดินท้าแดดเลยนะคะ สามียังไม่เคยมาที่นี่นะคะเพื่อนๆ แต่ก็พยายามเก็บภาพวิวรอบๆวัดบ้านไร่ เอาไปลงในช่อง YouTube นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆสายฝอ จะได้พาฝอมาเที่ยวนะคะ ภาคอีสานหรือนะคะอำเภอด่านขุนทดนั่นเองสวยงามค่ะนะคะ ชอบนะคะ มาแล้วก็สวย ข้างในเจ้าก็จะเป็นนะคะ ดูภายนอกเป็นรูปช้างนะคะเพื่อนๆ ข้างในเย็นมากๆ เข้าไปกราบพระนมัสการนะคะ หลวงพ่อคูณกราบไหว้ขอพรได้ตามกำลังเลยนะคะ ศรัทธาแบบไหนขอพรแบบไหนก็ลองนะคะ เป็นความเชื่อของคนเรา คนไทยเชื้อสายพุทธนั่นเองนะคะ เรานับถือศาสนาพุทธเราต้องทำนุบำรุงศาสนาพุทธของเรานะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆงามๆแห่งนี้นะคะ เพื่อเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะ ชาวต่างชาติหรือสายฝอที่กำลังมองหานะคะ สถานที่ท่องเที่ยวพาฝอไปเที่ยวนะคะ มีประวัติท่านหลวงพ่อคูณด้วยนะคะ ภาพจิตรกรรมฝาผนังสวยงามมากค่ะ พัดเดินไปกราบไหว้นะคะ แล้วก็ทำบุญเท่าที่เราสะดวกค่ะเพื่อนๆตามกำลังศรัทธาไม่ได้บังคับนะคะเข้ามาปุ๊บข้างนอกร้อนข้างในเย็นนั่งได้นานพอสมควรค่ะ สองพี่น้องมานั่งพักอยู่ข้างในนะคะ อันนี้เป็นชั้นหนึ่งของวัดบ้านไร่นะคะเพื่อนๆ อาคารกลางน้ำนั่นเองค่ะ มีจิตรกรรมฝาผนังสวยงามมากนะคะ ช่องทางเล็กๆตรงนี้สามารถเดินลงไปชั้นใต้ดินได้นะคะ เวลาดูประวัติหลวงพ่อคูณแล้วก็ดูจิตรกรรมฝาผนังสบายตามากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ช่องทางเพื่อเดินลงไปชั้นใต้ดินนั่นเองค่ะ สามารถเดินลงไปสัมผัส ความสวยงาม จิตรกรรมฝาผนังนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจอย่าลืมแวะไปเที่ยวนะคะ หรือสามารถแชร์วิดีโอนี้ให้คุณฝอดูได้เลยนะคะว่า อำเภอด่านขุนทดวัดบ้านไร่นะคะ สวยงามมากไปเที่ยวไปชมได้เลยค่ะ จิตรกรรมฝาผนังนะคะ มีบอกเลยนะคะว่าเดินขึ้นไปชั้นสองนะคะ ไปตามจุดตรงนี้ได้เลยนะคะ เราจะมองเห็นจิตรกรรมฝาผนังสวยงามนะคะ ฝีมือนะคะ นักศิลปะไทยยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ มีคำสอนมีคำอ่านนะคะ มีคำแปลให้ด้วยค่ะ มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ มีบทสวดพาหุงมหากา มีบทสวดอิติปิโสถอยหลัง มีนะคะ บทสวดยันทุนด้วยนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นักท่องเที่ยวไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆเพิ่งมีเวลาตัดต่อวิดีโอค่ะ มาเที่ยวกับพี่สาวสองคนนะคะ เก็บภาพมาฝาก สาวๆนะคะ สายฝอหรือ อำเภอใกล้เคียงที่มีแพลนจะมาเที่ยววัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ช่อง Renu Variety มีสาระดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆเสมอ บางครั้งสอนภาษาอังกฤษ บางครั้งแบ่งปัน เทคนิคการเดินสายฝอ เทคนิคการ เขียนเว็บเดทนะคะ เทคนิคการขัดฝอเพื่อเป็นคู่ชีวิต แล้วก็ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อพาฝอเดทและก็ออกเที่ยวด้วยกันในประเทศไทยนั่นเองค่ะ เรามาถึงชั้นสามแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่คือบริเวณชั้นสามของอาคาร กลางน้ำนะคะ สามารถเดินไปถึงชั้นสี่ได้นะคะเพื่อนๆ มีแอร์ตัวใหญ่ให้นะคะ ไปต่อได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เหนื่อยสามารถขึ้นไปต่อได้อีกนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆทุกๆ user ทุกๆ เอฟ ซี เลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กระดิ่งสั่นกิ้งกิ้งได้นะคะ YouTube จะได้มีการแจ้งเตือน Renu Variety ไลฟ์สดนะคะ สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดให้กระดิ่งสั่นๆ จะสามารถย้อนดูวิดีโอย้อนหลังของพัดได้ทุกวิดีโอเลยนะคะ คลิปสอนภาษาอังกฤษก็มีนะคะ จิตรกรรมฝาผนังสวยงามมากนะคะเพื่อนๆ จากชั้นสามก็ไปชั้นสี่ต่อเลยนะคะ ไปดาดฟ้าจะเห็นนะคะ พระพุทธรูปและก็หลวงพ่อคูณนะคะ ข้างบนดาดฟ้าชั้นสี่จะร้อนนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะเป็นด้านบนสุดของอาคารนะคะ เข้าไปกราบไหว้นมัสการนะคะ เปิดประตูเข้าไปนะคะ ก็จะเจอพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ หลวงพ่อคูณ องค์ใหญ่นะคะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ใครที่มาถึงชั้นสี่ยอมรับเลยว่า คุ้มสุขคุ้มกับการมาเที่ยวนะคะ หลวงพ่อคูณยืนอยู่นะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ จะต้องเก็บภาพรอบๆด้านล่างให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ นี่คือชั้นสี่นะคะ ขอเสียงคนที่มาถึงชั้นสี่ของวัดบ้านไร่หน่อยค่ะ ต่อไปเราก็เดินลงไปชั้นสามชั้นสองเหมือนเดิมนะคะ เก็บภาพนิ่งบ้าง เก็บวิดีโอบ้างนะคะ อันนี้เป็นชั้นล่างแล้วนะคะ มาถ่ายบริเวณด้านหน้านะคะ ทุกจุดมีนะคะ คำคมคำสอนนะคะ ภาษาบาลี มีหลากหลายนะคะ เพื่อนๆเก็บภาพเก็บความรู้ได้ มาเดินด้านล่างอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ รอบนอกเรายังไม่เดินนะคะ เนื่องจากร้อนเราก็เลยไปเดินข้างในก่อน สวยงามมากค่ะ วัดบ้านไร่หลวงพ่อคูณแห่งนี้นะคะ รอบๆด้านนอกจะเป็นนะคะ รูปปั้นม้านิลมังกรนะคะ สีสันสวยงามสดใสมากเลยค่ะ เดินเก็บภาพฝากเพื่อนๆเนาะ สาวๆท่านใดที่ได้มาเที่ยวแล้วนะคะ ก็ แบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ พัดก็มาสองรอบแล้ว รอบนี้เก็บภาพได้เยอะหน่อยค่ะ ตอนมารอบแรกกับลูกสาวเมื่อสามปีที่แล้วเก็บภาพได้นิดหน่อยนะคะ มารอบนี้เก็บภาพได้เยอะเลยนะคะ เมื่อสามปีที่แล้วเริ่มทำ YouTube ลงนะคะ วิดีโอไม่ค่อยเยอะทำไม่ค่อยเป็นนะคะ มารอบนี้ผ่านไปสามปีก็พอจะตัดต่อวิดีโอได้มากขึ้นนะคะ เห็นถึงความสวยงามในวัดบ้านไร่นะคะ หลวงพ่อคูณท่านทิ้งนะคะ มรดกไว้ให้ลูกหลานของเรา เราต้องสานต่อ มรดกลูกหลานของเรานะคะ ไปให้ลูกหลานของเราได้
ขอบคุณกำลังใจดีๆเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ
ช่วยกันอนุรักษ์สืบสานนะคะ วัดบ้านไร่ของเรา ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ